ผมพยายามจะเอาชีวิตรอดให้นานที่สุดโดยที่ไม่จุดไฟทุกคน แต่ว่าอุปสรรคแรกของเรานั่นก็คือการไม่สามารถหาเหล็กได้ทุกคน เหมือนมันอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับทุกคน ว่าวงแรกนี่คือแบบมันจะไม่สามารถหาเหล็กได้ทุกคน เพราะว่าผมเข้าออกมาเป็นร้อยรอบเลยนะเว้ย เราไม่สามารถหาเหล็กได้นะครับ มากับอาชีพเริ่มต้นนะทุกคน เดี๋ยวต้องตัดไม้ก่อนนะครับ มาดูกันว่าผมจะอยู่รอดนานแค่ไหนนะทุกคน เอาไปใส่เครื่องนะปลูกนะทุกคน สับต้นไม้ต่อ เอาต้นไม้ไปเร่งเตียงนะครับ อัปเกรดนะเพื่อนๆ อันนี้ปลูกลงไปนะครับ เราครับอะไรได้แล้ว คือถ้าเราไม่มีเหล็กเราก็จะไม่สามารถอัปเกรดได้เจ้าโต๊ะงานช่างได้ทุกคน แล้วเราก็จะไม่สามารถ ทำเนี้ยได้นะครับ เราไม่มีฟาร์มนะทุกคน โอกาสที่จะหิวตายนี่คือสูงมากนะครับ แถวนี้คือมีแครอทอยู่ทุกคน แล้วก็มีกระต่ายนะครับ กระต่ายก็กินได้อยู่นะครับ จะเสี่ยงตายนะเพื่อน ไม่มีตัวช่วยอะไรทั้งสิ้นทุกคนมืดแล้ว ซวยแน่ๆทุกคนคืนแรก เดี๋ยวขึ้นต้นไม้ก่อนนะครับ อึ๊บ โอเค อันนี้ต้องสูงมากนะ ไม่มีใครทำอะไรเราได้แน่นอน ดูตามันที่อยู่ด้านโน้นดี มันจ้องนะ อันนี้คือเราเนียนทุกคน โชคดีที่มีต้นไม้แบบนี้นะ ตีเราไม่ได้แน่นอนทุกคน ข้างล่างหมาป่ามันก็มานะ วัดโอเค เช้าแล้วนะ มีคนมาแลกของเพื่อน เดี๋ยวฆ่ากระต่ายนะ เอาตีนกระต่ายมา เอาเป็นขวานแล้วกันนะทุกคน อย่างนี้ก็ได้ขวานดีมานะ มาปลูกต้นไม้รอบๆด้วยเอาเป็นที่หลบภัยนะ แถวนี้แครอทเพียบเลยนะ แต่เราขยายวงออกไปไม่ได้นะ โอ้โห อันนี้คืองานหยาบมากนะ หยาบจัดเลย มาดูกันว่าคราฟอะไรได้แล้ว ทุกคน เตียงนะ โอเค เอาเตียงมา วางเตียงนะเพื่อน แล้วก็ไม่มีอะไรให้คราฟได้เลยทุกคน มี3อย่างที่คราฟได้นะครับ ตอนนี้ อุ้ยเดี๋ยว โอ้ แป๊บ ตัวนี้มาเลยนะครับ ดูเลือดผมดิเพื่อนๆ ผมเราจะตาย ไม่นะ นิ่งไว้ โคตรน่ากลัว ปีนต้นไม้ได้ด้วยประเด็นนะ อู้ดูตามันดิทุกคน ตาแดง โคตรอันตราย เช้ายัง โอ้โห ข้างล่างหมาป่า โอ้โห โอเค เช้าแล้วนะเพื่อน ไปยัง โอเค ไปแล้ว <laughs> ทุกคนผมกำลังจะตาย ไม่นะ อย่างนั้นก็วันที่4เลยนะทุกคน ให้กินแครอทแถวนี้ก็ได้นะ แล้วก็ตอนนี้เลือดมันไม่หิวด้วย อุ้ย โผล่มาจากไหน โอ้ ด้านนี้มีกล่องนะ เอาต้นไม้มาปลูกนะเพื่อนๆ กับดักมันได้อะไรนะ ไม่เห็นมีอะไรเลย คือแค่นี้มันก็ไม่มีอะไรทำแล้ว <laughs> แต่ต้นไม้ต่อนะ จะต้องทำบังเกอร์ไว้นะทุกคน อย่างน้อยมันก็น่าจะกันไอ้เจ้าตัวเมื่อคืนได้นะครับ ใช่ไหม ไม่ชัวร์เว้ย <laughs> ไม่มีกองไฟนี้มันหิวไม่ได้ทุกคน เลือดผมไม่เพิ่มเลยเว้ย โอเค อย่างน้อยก็มีแผนที่แล้วเว้ย เอาไว้ทำอะไรวะเนี่ย แผนที่นะ โอเค เอาไว้ตรงนี้เลย <laughs> เอาไว้จูกรอบๆ มันน่าจะได้มั้งเนี่ย คือถ้าผมกินเนื้อกระต่ายตอนนี้คือโอ้โหเลือด เพื่อนๆ ผมต้องจะตาย โอเค เพื่อประทังความหิวนะครับ รอดคืนนี้ไปได้ก็บุญแล้วทุกคน ผมบอกเลยนะ โดนตบทีเดียวน่าจะตายมาเนี่ย ใช่ไหม so sad มันกำลังจะมา กลางคืนมันกำลังจะมา โอ้ โอเค ตีไปเลย ปล่อยมันตีไปนะอย่าเดินทุกคน รอดคืนนี้ไปได้ก็บุญแล้วนะวันที่4นะเพื่อน ถือว่าอยู่ได้นานนะครับ ถ้ารอดคืนนี้ไปได้ไอ้เจ้ากระต่ายตัวนี้ผมจะฆ่าเขา ขยันตบจังเลย ชิวอ่ะทุกคนเอาจริงนะ ชิวมาก โอ้มันเกลี้ยวกล่อมมากเลยทุกคนดูร้ายมาก แค่ดูเลือดผมก็ไม่น่าจะรอดนะตอนนี้ โอ้ย ต้นไม้โตพอดีเมื่อกี้นะ โอเคกินอีกทีเดียว สงสารเลือดมาก ดูเลือดเดียว <laughs> โอ้เดี๋ยวนะ โอ้ทุกคนผมต้องรอดคืนนี้ไปได้เพื่อรับมือกับไอ้เจ้าชนเผ่านะชนเผ่ามันจะมาคืนนี้ทุกคน เฮ้ยไอ้เจ้ากองไฟที่ไม่มีไฟเนี่ยเดี๋ยวต้องมาเช็คกับดักอีกรอบนะครับ มีไหม ไม่ได้อะไรเลย ตัดไม้ก่อนแป๊บไอ้ต้นไม้มา2ต้นก็ยังดีเว้ย เอามาปลูกให้มันโตเพื่อนๆนะ โอเค เนี่ยเส้นทางผมก็โม้ยแอบอยู่ตรงนี้นะ ไม่มีใครฆ่าผมได้แน่นอนทุกคน เอาวะ นี่คือแผนนะ เราจะถูกโจมตีในคืนนี้ กลับไปที่แคมป์ไฟ แคมป์ไฟอยู่ตรงไหนเนี่ยเพื่อน <laughs> ไม่มีแคมป์ไฟโว้ย ผมมั่นใจแน่นอนทุกคน ตอนนี้ติดนะ ติดต้นไม้ <laughs> ขอแค่เจ้ากวางมันตีผมไม่ได้เว้ยทุกคน ผมก็รอดแล้ว โอ้มันมาแล้วทุกคน <laughs> ไม่รอดนะ มันโผล่มาตรงไหนเมื่อกี้นะ ไม่เห็นนะ What ไอ้บ้าเอ้ย อยู่รอดได้ครบ6วันคน เนี่ยครับ ต้นไม้โตฝังศพเราไปด้วยในตัวนะเพื่อน ตุยไปเป็นฝุ่ยนะทุกคน